คันมุงก็เฮ็ดก่อพอแต่ยามหนึ่งนี่ก็จะออกไปอยู่
อืม โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็อยู่ที่อ่าบ้านน้องโบเพิ่นเนาะโดยก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้พี่ใหญ่ใจดีอยู่ทางอ่าประเทศไทยพุ่นแหละเนาะ หรือว่าอยู่ทางฝั่งไทยทุกคนเลย เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้สาวมุกดาวันอ่าได้สองสามมื้อแล้วเนาะแต่ว่าทางสาวมุกดาวันได้แชทหาน้องโบเพิ่นก็บ่ว่างเนาะเพราะว่าเพิ่นไปดำนาทุกคนเลยเพอปกตินี่น้องเพิ่นดำนาไกลเนาะเพราะว่าปกตินี่ทางสาวมุกดาวันนี่ จะไปหาน้องเพิ่นอยู่ทงไร่ทงนาเนาะแต่ว่านี่ก็ไปบ่ได้ทุกคนเพราะว่าเราบ่ฮู้ทางเนาะเพราะว่าเส้นทางมันก็ไกลกว่าอันหน้าทงนี้เนาะก็เลยอ่านัดมื้อกันก็ถือว่ายากแน่ทุกคนเลย ก็เลยมื้อนี้ทางสมุกตะวันก็ได้อ่าแชทถามน้องเพิ่นแต่ว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้ดำอ่าบ่ได้ไปดำนาเนาะมื้อนี้ก็ทางสมุกตะวันก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกตะวันก็สิพาเข้าไปหาทางน้องโบกันเลยเด้อโดยแบบมาฮอดก็ป๊ามีหยังอันนี้เนาะ
น้ำ
น้ำท่วมบ่นี่อ่าสำบายดีเด้อแม่ใหญ่กับน้องโบ
โดย
เออสบายด
โดยสำบายดีมีหยังนี่น้ำท่วมบ่นี่ล่ะ
ี
โดยน้ำท่วม
น้ำไหลลอดตะล่างเจ้าในฝนตกแห้ง
บ่ พี่สร้างอันนี้ทุกคน <laughs> เต็มหมดเลยเนาะอ่างหมดเลยนะมันนี่ <laughs> อ้า
เป่งออกเป่งกันคู่ฟาดกันคู่ถึงว่ามันท่วมบัด
น้องโบบ่เห็นน่ะ
โดย
อ้าโห
ยังบ่ได้แล้วซ้ำพู
เฮ็ดกันคู่ <laughs> หมอยน้ำเข้ามาพะนะ <laughs> อ้าผลคือสิตกแฮงแท้นี่เบิ่งนี่
ตกแฮงอะนะ
มันแห้งมันไหลลอดออกมา
ข้าวท่วมเบิดบ่อนไม่ใหญ่นอนน่ะ
ป้าน้ำจนท่วมห้องนอนแม่ใหญ่พะนะ
เออมันไหลลอดตะล่างมันไหลไปตาม
ป้าทางว่านี่ฝนคือสิตกแฮงบ่ให้ว่าได้นี่นะน้อง
แฮงฝนน่ะไฟก็ดับยังบ่ได้มาเลย
อืม อืมไฟกระดับเท่าตอนนี้ฮะ
โดยดับแต่ตอนเช้าพู้น
ว้า เออใช้กินข้าวกินน้ำแล้วสะ
กินแล้ว
อืมได้ยังกินเที่ยงมื้อนี้ฮะ
แจ่ว อั่น จ้ำแจ่วกับลวกผักสะไล คิดยาก
โอ้เอาผักมาแต่ไสหั้นน้อง
ไปขออยู่เรือนป้าคำ
โอ้
ขอเก็บนำเลา
เป็นจั่งใดมื้อนี้บ่ได้ไปดำนาบ่มื้อนี้
ว่าสิไปแหล้วฝนตกแรงตั้งแต่เช้าเช้าพู้นล่ะ แล้วไปบ่ได้ ย้านข้ามห้วยบ่ได้
โอ้นาขมห้วย
โดย
อืม
คันสิย่างไปนำทางก็มันผัดเวิ้งไกลบัดนี้
โอ้
คันข้ามห้วยไปแล้วฮอดไว
โดยก็เลยฟ้าลมฝนตกแรงก็เลยบ่ได้ไปละ
โดย
เออก็บ่เป็นหยังแสดงว่าพักผ่อนได้พักผ่อน <laughs> ก็ดีเด้เนาะเพราะปกติทางเราก็นัดมื้อน้องเพิ่นก็ค่อนข้างว่าอ่าน้องเพิ่นก็บ่ค่อยว่างเนาะช่วงนี้
โดย
พอน้องเพิ่นก็ไปดำนาทุ่งไก่ทุกคนเลยพออ่าทุ่งไก่นี่ก็บ่มีปัญหาเนาะเอื้อยก็บุไปหาเลย แต่ว่าทุ่งนี้บุไปบ่ได้เพราะบ่รู้เส้นทาง
โดย เส้นทาง
<laughs> ย้านหลง
มันเปลี่ยวเดะ เส้นทางนาไปทางนี้นะ
โอ้แฮ่งแล้วเลยซะเอื้อยแฮ่งไปบ่ได้เลยคันว่าเส้นนั้นก็เอื้อยก็ยังทางย้านเนาะ
มันไกล บุป่าไปเลย
ฮะ
บ่ได้มีนาคนแคม บุป่าบุดอนไป
โดย อืมเป็นจั่งใดล่ะไปดำพุ่นใกล้สิแล้วล่ะไป
ก็ยัง ยังหลายอยู่ เพราะว่ากล้าก็ยังสี่ตา ยังบ่ทันแล้วง่ายดอก
ป๊า ยังสีตาพุทธกานะ
โดย
อืมจักคนดำนาน่ะน้องล่ะ
ดำสามคน ลางมื้อก็สองคน
ป๊าคันน้องโบไปได้ซะ
ก็สาม คันคือมื้อนี้บ่ได้ไปก็ดำสองคน เพราะว่าน้องก็ไปช่วยเดะ น้องก็ไป
โอ้
เพราะว่าเอื้อยผู้หนึ่งผัดผัวเลาก็ไปสวนยาง แล้วเลาได้ ได้อยู่กับพ่อ อยู่กับพ่อแล้วแม่ผัดเฮ็ดบ่ได้
อืมก็เลยดำสองพ่อลูก
เลาผัด โดย
แล้วก็คันคือเจ้ากับน้องไปก็เป็นสี่
โดย
โอ้น้อยคนเฮ็ดนาจักทงคือเฮ็ดหลายแท้
นาทุ่งเดียวมันหนัก
มันกว้างบ่
มันกว้าง
โอ้แสดงว่าหลายเติบได้เนาะซั่วสิแล้วบ่แม่นเพิ่นดำมานี่สิเข้าเดือนได้บ่จักบ่อีหล่ะ
โดย เกือบแล้ว สิเข้าแล้ว คันเบิดเดือนนี้ก็แม่นพอดีเดือนหนึ่งเต็มเต็ม
กลายครึ่งแล้วบ่ล่ะ
กายละ
โอ้
บัดคันบ่ได้ไปนี่ก็หลิโตนเลาหั้นนะ บัดเลาผัดแม่มารบัดเฮ็ดผู้เดียว บัดนี้ทั้งลกกล้า ดำนา บัดหลิโตนเลา
ว้า ลาวน่ะถือผ้าอีก
โดย
ผัวก็บ่อยู่
ผัวบ่อยู่ ผัวเลาไปกรีดยาง
โอ้กะตายตนคือว่าหั้นล่ะเนาะอาปานนี้นาปานนากว้างเนาะน้อยคนดำนี่โอ้ยบ่อยากให้เว้าเลยแหละ
โดย บัดนี้ผัดเดือนสิมานี่เลาคองน่ะ บัดยังบ่ทันได้ขมิ้นว่าสิแล้วนี่นาก็ได้
โอ้แสดงว่าอั่นใกล้สิออกแล้วตั่ว
โดย
โอ๊ยตายบัดแฮ่งมาเฮ็ดเวียกหนักซ้ำเนาะ
โดย
อืมบัดนี้หั้นน้องโบนี่ไปอันน่ะไปดำนาช่วยเพิ่นนี่คือแบบเที่ยวเช้าเที่ยวแลงไปซี้บ่อีหล่ะ
โดย
ต้องย่างไปอีกแต่ละมื้อน่ะ
ย่าง
อา
ทางมันยาก ขี่รถไปบ่ได้ดอก ทางยากแรง
อืม
คันบ่ยามเกี่ยวข้าวยามแล้งบ่จั่งเกี่ยวได้ ทางมันมื่น หล่ม
โอ้ ทางยากเนาะไปมาก็ลำบาก ผู้ไปก็ลำบากเนาะ
โดย
เที่ยวเช้าเที่ยวแลงบ่คือหน้าทงใกล้เนาะหน้าทงใกล้ยังว่าเจ้านอนหันบ่
โดย นอน ลางมื้อนอน
อืม
คันมื้อบ่อยากนอนก็ได้ย่างกลับมา คันคร้านย่างก็แม่นนอน เพราะว่ามันก็ไกลนะ เมื่อยเพื่อขึ้นจากหน้านาก็
โอ้โดยก็ถือว่าโอ้เนาะลำบาก <laughs> อ่ะสู้ๆไว้ก่อนเนาะช่วงนี้
โดย
เออโดยอ่ะทางเอื้อยก็สิได้อันน่ะเอารางวัลความขยันมาให้เนาะมื้อนี้ <laughs> ก็คือเพิ่นก็ได้อันน่ะส่งมาให้สมุกตะวันหลายมื้อเลยทุกคนเลยแต่ว่าทางสมุกตะวันก็นัดกับน้องเพิ่นบ่ได้คือว่าหั้นแหละเนาะคือทางสมุกตะวันก็ได้รับอ่าเป็นสะพานให้ทางพี่ใหญ่ใจดีอยู่ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นก็บ่ให้ประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้ทางสมุกตะวันมาให้น้องโบก็ในจำนวนเงินก็หนึ่งพัน บาททางเฮาก็สิได้มอบเงินให้ทางน้องโบเพิ่น หนึ่งพัน
โดยขอบใจเด้อ
บาทเด้อน้องละ โดยอ่ะก่อนอื่นก็ให้ทางน้องโบเพิ่นก็อวยอ่ะให้พรทางอ่าพี่ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อเนาะ
ก็ ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นที่โอนเงินมาให้น้อง ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ร่ำรวยเงินทอง ขอให้คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจหวังเด้อ ขอให้มีคนรักคนแพง ขอให้เจ้าทานมื้อนี้แล้วขอให้เจ้าให้เงินใบแดงใบเขียว <laughs> ให้ไหลเข้ามื้ออื่นทานมื้อนี้บ่นับทานมื้อฮื้อบ่บ่ถือเด้อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองเด้อ สาธุ
สาธุเนาะโดยอ่ะทางสาวมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าพี่ใหญ่ใจดีเด้อที่ให้ทางสาวมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้เนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางสาวมุกตะวันทางสาวมุกตะวันก็สิขออวยชัยให้พรพี่ก็ขอให้พี่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชค โทษร้ายอย่าให้มาพานมารร้ายอย่าให้มาเบียดขี้เดียดจั่งใดอย่าได้มีมาใกล้เด้อเจ้าทานมื้อเช้าก็ขอให้ไหลเข้ามื้อแลงเงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเต็มกระเป๋าเจ้าจนเหลือจ่ายเด้อขอให้เจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อขอให้เจ้าพ้อแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุเนาะ <laughs> โดย
เอาเอาเอาเป็นเลย
โดย <laughs>
อันนี้มันบ่เป็นเว้า
โดยน้องโบก็เก่งคือกันเนาะคำอวยพรก็เก่งไปคนละแบบ <laughs> เป็นไปคนละแบบ <laughs> จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่หลายๆเนาะ
เป็นน้อง อืม
ก็ถือว่ามอบอ่ารางวัลความขยันให้น้องเพิ่น <laughs> จ้างค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปดำนา
มื้ออื่นไปต่อ มื้อฮื้อไปต่อ
มื้ออื่นไปต่อเทื่อมื้อนี้หั้นแบบชดเชยให้รางวัลความขยัน มื้อพักผ่อนจ้างเพิ่นพักผ่อน <laughs> เพราะแต่ละเทื่อก็มีแต่ไปอั่นดำนาช่วยเพิ่นเนาะก็หาเวลาพักผ่อนตัวเองแทบจะบ่มีทุกคนเลยเพราะช่วงนี้ก็แล่นหน้าแล่นหลังเนาะก็คือพุ่นก็คือว่าหั้นแหละเพิ่นก็พี่น้องหลายญาติหลาย
โดย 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 โดย
<laughs> ไปช่วยผู้นั้นแล้วก็ช่วยผู้นี้เนาะ
โดย
ทำได้อะไรจ้ะ
คำคือแล้วทุ่งนี้นี่แม่นแล้วบ่น้องบัดนี้แม่นเบิดบ่บัดนี้
อืม
ยังอีกถุงหนึ่งยังแล้วนำหลัง
ยังอีกได้จำ
<laughs> ยังอีกอยู่
โอ้
ยังสาวควรกับจอง
ยาก็แล้วส่วนก็คุ้มให้ไปนำคู่มื้อบัดบ่พอสิได้ไปบัดลาวบัดพอมีคนลงไปดำนำอยู่ก็บัดไปทางพี่ก่อนหลีตนผู้เดียวง้อมง้อมมันก็บางเทื่อพ่อบัดคาดไถก็บ่ได้ดำแล้วก็เมื่อยแล่นนำ
อื ม
น้องมาทำเนาะห้อง
งัวแหน่เลาผัด
อืมบัดแม่เพิ่นน่ะเป็นหยังคือเฮ็ดบ่ได้
ป้าเลาก็บ่ค่อยอยู่ดีแบบ
อยู่เพื่อนน้ำหลานน่ะ
เอาหลานแบบคนบ่หันนะเลานั่นคนผ่าตัด
ที่ เป็ด
อื
เจ็บเบิดในท้องในไส้แล้วเลาเป็นเลาเป็นโรค
ม โดย
โรคเกาต์โรคสิ
คันสิว่าแล้วก็โรคเก้าโรคสิบแล้วก็สิอันน่ะ
ส่วนว่ามันไม่จะโชว์
เห็นอันเจ้าอันนั้นบ่บ่สำบายบ่คือเอาโพสต์ลงเฟซ
นี่ก็เจ็บ
เจ็บท้องเมื่อคืนนี้
โอ
<laughs> นอนบ่ห้ลับ กินยาแล้วลดเซา
ก็ต่างเข้ามาเยี่ยมยามแหน่เนาะพอดีว่าอั่น
อัน
พอดีส่งข้อความมาน้องเพิ่นก็ว่าบ่ได้ไปดำนาว่าซั้นฝนตกเนาะแล้วก็เลยโอ้ต่างอะโอกาสนี้ได้ถือมอจ้อเพราะว่าเห็นอันน้องเพิ่นอันนั้นโอ้เจ็บท้องว่าซั้น
เจ็บท้องแล้วก็ต้มน้ำร้อนต้มแล้วนอนหลับบัดนี้จนตีหนึ่งตีสองเมื่อคืนนี้
อืมเจ็บท้องยังไห้ล่ะ
<laughs> เจ็บเอ้ยธรรมชาติดอกเพิ่นอันนั้น
โอ
เคยอันนั้น
เคย้เจ็บนั่น
โดย
บ่ได้แม่นเจ็บท้องกระเพาะดอก
อืมเจ็บท้องของผู้หญิงบ่
โดย
โอ
เพาะมัน้นั่นน่ะเคยเจ็บ
โดยอันนี้ฮะก็บ่ให้เว้าเนาะเรื่องธรรมชาติของผู้หญิงตัวนี้ <laughs> ไผๆก็หนีบ่พ้น
เนาะ
ท้องกระเพาะท้องของหัน
<laughs> โดยดีขึ้นแล้วไปซั้นตอนนี้ซื้อยามากินเอานำน้องเพราะว่าพอได้
กิน
ไปไปซื้อ
บรรเทา
กินยาแล้วก็เราประคบถุงน้ำร้อนนั่นต้มน้ำร้อนแล้วก็มาห่มมันก็หายก็เซาแล้วก็เคยเป็นแต่กลางคืนนะแบบกลางวันแบบนี้ล่ะอยู่ได้บ่ได้เจ็บปานใดกลางคืนเลิกมาตอนตีหนึ่งตีสองแล้วเจ็บอากาศมันสิเย็นเนี่ย
คอยเชื่อ แห้งเลือคอย
อืมโดย
หากบ่ได้เคยเป็นเหิงดอก เป็นมื้อหนึ่ง
ท้องบ่ดีใจบ่ดีนะพี่
แล้วก็เซา เซาเด้อหลาย
เรื่องแต่ว่า
เป็นจั่งใดท้องกระเพาะได้ซั้น
กระเพาะน่ะอาการก็
เดียวกันนั่นแหละ
โดย
รู้สึกบ่ได้เจ็บบ่เจ็บแล้วเราเฮ็ดเวียกบ่หนักปานใดเราก็กินข้าวตรงเวลา
นาง
อื
พักผ่อนเราบ่กินเผ็ด
ม โอ้ยคาร่ำเอาเด้ออีหล่าเอ้ย <laughs> ระวังใส่ซอสได้เด้อ
โดย ลด
ก็
ลดการกินเค็มลงหน่อยหนึ่ง ลดบ่เป็นหยัง
โดยแล้วก็กับเผ็ดของดองเนาะจุดสำคัญเลยตัวนี้เป็นกระเพาะ
โดย
กินของมื้อนี้โอ้พิษแท้ๆ
โดย
ก็มีแต่คาดำไปก่อนเนาะช่วงนี้
โดย
<laughs> อาการจักหน่อยเพราะว่าอั่นกินตามใจอยากหลายก็คือว่าหั้นแหละจักหน่อยใส่ซอสก็จักหน่อยก็ได้ผ่าตัดอีก
โดย
ลำบากอีก <laughs> เป็นจั่งใดสาทางเรือนทางชานมีงบเข้ามาแล้วบ่อีหล่ะ
ยังสังกะสีก็ยังบ่เห็น
ยังบ่มี
ยังบ่มีงบ
สังกะสีก็ยังบ่มี
โดย ยังแต่ไม้
โอ้
ได้ไม้แล้วก็ท่าสังกะสี แล้วก็ท่าช่าง ช่างเพิ่นก็บ่ว่าง เพิ่นก็แล่นพู้นแล่นพี้หั้นนะ
อืม ถ้าสังกะสีนี่คือทางอ่าของบ่าวเตียงเพิ่นว่าสิเอามาให้
โดย
โอ้แต่ว่าคืองบมาแล้วแม่นบ่ทางบ่าวเตียงนี่
ก็ยัง
สังกะสีนี่
ยังบ่รู้นำเลาดอก เพราะว่าเลาหั้กแต่เลาว่า คะแนน คันว่าได้ไม้มาครบแล้วสังกะสีนะบ่ต้องห่วงเลาว่านะ
อื
เลาว่าแนวนี้
ม ก็น่าจะมีแล้วเนาะ
โดย แต่ว่าเลาก็ยังบ่ได้เข้ามาหา
<laughs>
เลาว่าอ้ายยังบ่มีเวลาไปอ้ายยังเวียกหลายเลาว่าหั้นนะ
อืม โดยเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็แล่นใต้แล่นเหนือก็บ่ติเพิ่นเนาะเพราะว่าเวียกเพิ่นก็หลายทุกคนเลยเพิ่นก็เบิ่งอ่าหลายบ่อนเบิ่งเนาะ
โดย โดย
ทั่วถึง <laughs> หลายบ่อนไปก็มีแต่อดใจรอก็มีแต่อันน่ะรอท่าทางอ้ายเพิ่นมาเนาะ
โดย
หรือว่าถ้าอันผู้หลักผู้ใหญ่พะอ่าท่านใดที่ผ่านมาเห็นทางคลิปสามมุกตะวันเนาะก็อ่าอยากช่วยสมทบสร้างบ้านน้องโบก็ทางสามมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะก็อยากให้ทางน้องโบก็แจ้งตืมอีกเนาะว่าภาคส่วนใดที่แบบว่ายังขาดนำเรือนนำซานอยู่อีหล่ะ
ก็ยังบล็อก ปูน แร่ ทราย เหล็ก วงกบบาน แล้วก็สังกะสีมุงก็ยังบ่ได้ เพราะว่ายังท่าเพิ่นนะ
อืม
จุดหนักก็คือ บล็อก หิน แร่ ทรายนี่ แล้วก็น้ำ ไฟ น้ำก็หายาก ไฟก็บ่มีเข้านำเพิ่น แล้วมันเฮ็ดยาก
อืม
ขอนำเพิ่นก็บัดนี้เพิ่นผัดนอนไร่นอนนาบัดนี้ บ่รู้ว่าสิต่อนำไผ ต่อเรือนใกล้เพิ่นก็บ่อยากให้ต่อ เพิ่นว่าว่าเพิ่นต่อตรงมาสายน้อยแล้วย้านมันช็อตใส่เบิดมื้อเบิดวันเพิ่นว่านะ
โอ้เพราะว่าคือว่าแหละเราเฮ็ดเรือนเนาะเราก็ต้องใช้อ่าไฟตลอดเลยเนาะ
โดย
บัดนี้คือว่าหั้นแหละแบบเราต่อสายน้อยมันก็บ่คือต่อสายอ่าสายใหญ่เนาะ
โดย
เพราะมันก็อยากอันตราย
มีบ่อนต่อแล้วไปไปแน่เด้อ
โดยก็คือว่าหั้นแหละเพราะว่าช่วงนี้ก็ยามไร่ยามนาเนาะ
โดย
อืมก็มีแต่บ้านน้องโบนี่ก็อ่าลุ้นกันต่อไปทางสมุกตะวันก็ได้แต่ภาวนาก็อ่าอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนาะเพราะว่าบ้านน้องนี่ก็รู้สึกว่าโอ้ยตั้งเสาเกเรมาแต่โดนๆเนาะก็ยังบ่ไปทางใดอยู่ทุกคนเลยจั่งใดก็อ่าฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นอ่ามีใจใส่ศรัทธาเนาะอยากอ่าช่วยเหลือสมทบสร้างบ้านน้องโบก็ทางสมุกตะวันก็ยินดีเนาะอ่าเป็นสะพานบุญให้เพราะว่าช่วยน้อยช่วยหลายก็บ่ว่ากันเพราะว่าก็คืออ่าบ้านน้องโบนี่ก็ยังขาดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะปะปนเปื้อกันไปหลาย
โดย โดย
คือ
อยากแล้วล่ะอยากมุงอยากก่อ ก่อได้ครึ่งหนึ่งครึ่งกลางก็สิออกไปอยู่นะ อยากออกไปอยู่แหละอยากอยู่
ว่าแล้ว เป็นมันแล้ว
ได้ครึ่งหนึ่งก็สิออกไป
<laughs>
แล้ว
อยู่
นอน
ก็ให้เพิ่นก่อแล้วหยังพู้นแหล้วเนาะ จนอันนั้นพู้นแหละ
ไปนอนเฮือนเพิ่งเดียวเนาะ
ก่อได้ห้องหนึ่งสองห้องได้ครึ่งหนึ่งหลบฝนหลบฟ้าได้ก็ออกไปอยู่แล้ว
จุดใดคือว่าอยากออกไปอยู่หาแบบว่าอยากอยู่เรือนใหม่บ่หรือแบบใดฮะ
แบบ <laughs>
<laughs>
โอ้ยมันอยากได้แล้วนะ
อยากออกไปอยู่แหน่ก็แม่น
มันอยากได้มันอยากอยู่มันอยากได้
อืม
แบบอยู่เรือนหมู่ก็บ่คืออยู่เรือนตัวเองหั้นนะ
อยู่นี่ เรื่องน่ะ
เออ
อยากได้อยากได้
แบบนี้แหละ
อยู่เรือนหมู่ก็บ่คืออยู่เรือนตัวเองว่าเนาะ
ก็อยาก โดย
เพื่อนหมู่กันนี่ละเอื้อยบ่ได้มาจักเทื่อ
โดยก็ อือฮึ ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะก็
อืม
อ่า อยู่ๆไปก่อนนี่ล่ะ ก็อดเอาเนาะสามเรือนแล้ว
เอ้ยมันบ่ได้มาได้แรงนี่ก็บ่ได้มา
<sighs>
แบบว่าเราก็อยากออกไปอยู่เนาะ เราก็อยู่นี่ก็อาศัยเพิ่นอยู่มาก็โดนแล้วหั้นนะ ก็เกรงใจเพิ่นแหน่
โดย
บัดเพิ่นมาก็บัด ลางเทื่อบัดตัวเองสมมุติว่าตัวเองอยากสร้างครอบครัวแนวนั้นแนวนี้ก็เรือนก็บ่ทันแล้วสิเอามาอยู่ก็ย้านเพิ่นติหั้นนะ
อืม
เพิ่นร้าย
คันคือว่าแบบว่าเราบ่มีเรือนของตัวเองก็บ่ สิสร้างครอบครัวไปก็เอาลูกเอาผัวมาอยู่เรือนเพิ่นแบบนี้บ่
โดย โดย
โอ้
มันก็แบบยังบ่รู้เนาะ ของอีกยังอีกหลายฟ้าหลายปีแบบ ก็คือว่าหั้นแหละ อยู่ไปก็บ่ได้ส่ำนั้น แบบลางเทื่อเห็น เออ เห็นหมู่ได้เรือนตึ๊ดตึ๊ดหมู่รุ่นเดียวกันเขาแบบ เขาก็มีเรือนพ่อแม่เขามีให้หั้นนะ แบบแนมเบิ่งเรือนเราบัดหลังน้อยน้อยแบบ คันเฮ็ดเรือนใหม่ก็ยังแต่เสาเลยยังบ่มีหยังก็แบบว่า เออ
<chuckles>
คันมุงก็ เฮ็ดก่อพอแต่ยามหนึ่งนี่ก็ สิออกไปอยู่
อ
หลืบฝนได้ก็สิออกไปอยู่
ม โดย
ขอเพียงแต่ว่าอยู่ได้
โดยก็ อย่างน้อยก็ ให้เพิ่นก่อขึ้นขั้นเบิดก่อนได้ให้เนาะ แบบผู้สาวส่ำไปอยู่ <laughs> ย้านเด้อเอื้อยก็เป็นห่วงคือกันเด้อ แต่ยังไฟฟ้าไฟฟืนก็บ่มีเนาะ <laughs> อด
ว่าวไปลอยพอแรงเนาะ
<laughs> อดใจ ฝืนใจน้องโบได้เนาะ โอ้ยแซวๆกันหยอกเนาะทุกคนก็เป็นห่วงเรื่องอ่า ซุมื้อนี้ก็ขี้ม้าขี้กาวหลายเนาะก็จั่งใดก็อยากให้พู้นแหละคันคือว่าอ่า เฮ็ด ก็อยากให้อ่าก่อจนแล้วขั้นแล้วก็มีประตูหน้าตูหน้าต่างคักแน่เนาะจั่งออกไปอยู่เพราะว่า คือเว้าหั้นแหละแบบเราก็อยู่ไกลหมู่ไกลพวกเราก็บ่ไว้เนื้อเชื่อใจอ่า
<laughs>
คนเพราะว่าซุมื้อนี้ก็คือเว้าหั้นแหละแบบว่ามันก็อ่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเรามันก็บ่คือเก่าเนาะ
โดย
มันก็หาเงินเงินคำคำมันก็หายากเราก็ย้านหั้นแหละเพราะว่าเราก็ไปอยู่ไกลหมู่ไกลพวกแล้วก็หนึ่งมาก็อ่าเป็นฟืนไฟก็บ่มี ก็จั่งใดก็อยากให้อ่าเรือนแล้วก่อนเนาะหรือว่าอ่าก่อขึ้นหรือว่ามีประตูหน้าต่างคักแน่ก่อนอีหล่ะจั่งออก <laughs> จั่งใดก็เว้ากับเอื้อยหรือว่าอันนั้นก่อนเนาะ ก็ขออยู่ไปก่อน <laughs>
ไปเห็นเรื่อง
โดย
มันบัดบ่พอสิได้อยู่ไปหึงนะมันอยู่นำหมู่เนาะ
อืม
ย้านแบบคันสมมุติว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกใจแหน่บัดย้านหมู่เว้าว่า เอ้อ ไล่ ไล่หนีหนีจากเรือนนี่แบบสมมุติว่าย้านบ่ให้อยู่หั้นนะ บัดพอได้มีบ่อนหลบแหน่ลองไปอยู่เรือนตัวเองหั้นนะ
อ
อยากอืยู่คันแม่นอยู่เป็นห่วงแม่ใหญ่ก็ได้
ม <laughs> ก็ฟังไปก่อนเนาะเพราะว่าก็เพิ่นก็บ่โหดร้ายปานนั้นดอกก็ฟังไปถ้าสมมุติว่าอ่ามื้อหนึ่งเพิ่นได้เฮ็ดแล้วก็ อ่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นได้ลงมือเฮ็ดอ่าเรือนเจ้าแล้วก็ คือสิใช้เวลาบ่โดนดอกที่ว่าเจ้าสิได้อ่าพักพักพิงอาศัยเรือนเพิ่นเนาะ
โดย
ก็อย่างเก่งก็บ่พอฮอดสองเดือนดอกอีหล่ะ <laughs> ก็ว่าทางอ้ายช่างเพิ่นได้เฮ็ดก็เนาะ ก็มีแต่อ่าอดเอาแล้วก็สู้ๆกันไปก่อนส่ำอ่างบเข้ามาหรือว่าถ้าทางเจ้าเก็บกำเงินคำได้เนาะอ่าช่วยเหลืออ่าภาคส่วนที่อ่ามันขาดเหลือ ก็ช่วยๆกันเนาะเพราะทั้งพุ่นทั้งพี่ก็เบิ่งกัน
โดย
อืมเพราะบางบางครั้งค่ะแบบว่าเราสิไปอันแบบอ่า แบบ อาศัยทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายก็ก็แม่นอยู่เนาะเพราะว่าคืออ่าบางส่วนก็เพิ่นก็มีการใช้จ่ายในครัวเรือนเพิ่น โดยแล้วเราก็อ่าเก็บกำถอนเงินคำนำเนาะถ้าสมมุติว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามามีงบมาช่วยทางเราก็ดีใจนำแล้วก็อ่าถือว่าเรามีงบเราก็อ่าช่วยเหลือกันเนาะคนละไม้คนละมือเรือนเราก็แล้วไวล่ะ
โดย โดย
แต่เราก็บ่อยากให้อ่าคาดหวังกันปานใดเนาะกับอ่าทางแบบว่าผู้ช่วยเหลือเนาะเพิ่นก็ช่วยส่ำเพิ่นช่วยได้ล่ะ แล้วก็บัดนี้หั้นคือทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าเพิ่นก็มีอ่าหน้าที่แล้วก็รับภาระของเพิ่นเนาะ
โดย
โดย ก็มีแต่ก็คือเรานี่ก็ ความหาได้เราก็เก็บออมเอา เต้าโฮมไว้เนาะ
โดย
ก็ช่วยเหลือแบบว่าคันบ่ได้แท้ก็อ่าได้บล็อกได้ปูนเฮทรายนั่นนี่ก็ตามเนาะแบบว่าอ่าสิ่งโตที่แบบว่าเงินเราพอเราก็ซื้อแล้วก็สะสมมาเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ
โดย
อ่าช่วงใดที่เรามีเราก็ซื้อแล้วก็เก็บท้อนไว้ ก็คือช่วงนี้ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะเพราะว่าอ่า ก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกทางใดเนาะพ่อแม่ก็แม่ก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสไสล่ะ
แม่เลาก็ไปโลกา โลกาแบบ โลการับจ้างแบบเอาเงินมื้อเอาเงินแหน่ มื้อบ่เอาเงินไปโลกาแบบเอาพอได้ใส่ข้าวมากินนี่แหละ
อืมเป็นไดข้าวน้ำซ้ำปลาเบิดแล้ว
ไปลางเทื่อบัด ก็ยังอยู่ ยังพอได้กุ้มอยู่ บ่ฮอดเดือนดอก เพราะว่า
อืม
หลายคนแบ่งหั้นแบ่งนี้ อีแม่เลาก็นึ่ง อยู่ทางพี้ก็นึ่งนะ เมือคนละสอบ
อืม โดย คันสิว่าแล้วก็แบบว่าอันน่ะ หลายคนกินเนาะ
โดย
หลายคนกินบัดนี้ก็แบบว่าอ่าข้าวบัดข้าวเราซื้อ ก็ถือว่าแบบว่าอ่ามันก็บ่อยาก โดนปานใดเนาะต่อสอบหนึ่งก็ได้
โดย
<laughs> เพราะว่าถือว่าอั่นข้าวน้ำซ้ำปลาช่วงนี้ก็แพงแพงทุกคนเลยเนาะสอบหนึ่งก็อยู่พี่น่ะเท่าใดบ้านเจ้าอีหล่ะ
เจ็ดแสน
เจ็ดแสน
ข้าวสาร
ป๊า
ห้าสิบโล
บ้านเอื้อยยังมีแต่หกแสนห้าเนาะอยู่พี่แพงเนาะอยู่พี่เนาะ
แพง
ป๊าไปหามาพื้นว่าไปดำนานี่ก็เจ็ดมื้อเนาะ
โดย
จั่งได้ข้าวสารสอบหนึ่งอ้าก็ช่วงยามนานี่ยังไคอยู่เนาะยังว่าได้อ่ายังหาเงินได้มื้อละแสนเนาะอีหล่ะหรือว่าเราไปดกกานี่ก็ถ้าสมมุติเราเฮ็ดไวนี่เราก็ได้หลายอ่ายกตัวอย่างว่าเราลกอ่าต่อคนร้อยมัดก็ต่อสองแสนถือว่าช่วงนี้หาก็ได้เงินมาก็ก็ยังไคกว่ายามแล้งเนาะตกมาหน้าแล้งนี่สิไปหาเงินทางใด
โดย
บ่มีเนาะ
บ่มีแล้วก็
<laughs>
ตกมาหน้าแล้งก็เบิ่ง เพิ่นปลูกมัน ปลูกอ้อย ตัดอ้อย
บัดนี้ตัดอ้อยบัดนี้หั้นได้บ่มื้อละแสนบัดนี้
ก็ได้
ได้อยู่แม่นบ่
โดย ถ้าหลายคนตัดนำกันก็ได้
อืม
มื้อละเกือบสองแสนสามแสนพู้นแหละ
น้องโบเคยไปบ่เคยไปตัดอ้อยบ่
เคย
เคยบ่
ตัดอ้อย ปลูกอ้อย เป็นเบิด
โอ้ปลูกอ้อยก็เคยเขาเจ้าจ้างรายวันบ่อีหล่ะ
โดย เป็นไร่
เป็นไร่เลย
ไร่ละไร่ละห้าสิบ
อืมไร่ละห้าสิบ
อ้อยนี่ท้ายทางออกไปนี่ อ้อยงามงามน่ะ ว่าเราไปปลูกนั่นก็ได้
อันนั้นหั้นใดโอ้ก็ถือว่าอ่าวิทย์จากยามนาหรือว่ายามเกี่ยวข้าวนี่หน้าแล้งนี่ที่ภาคส่วนที่เจ้าหาเงินได้นี่เจ้าเฮ็ดหยังอีหล่ะ
โดย กนมัน ตัดลำมันช่วยเพิ่น แล้วก็ตัดอ้อย ปลูกอ้อย
โอ
ขุดกะปูขายก็มีเดะ
้ โอ้ <laughs> ขุดกระปูขายก็มีอีก
โดย
โอ้ตายยามแล้งบ่
โดย
อ้าไปขายแบบใดบัดนี้
ขายโลละห้าพันกะปูน่ะ อยู่ในบ้าน <laughs>
<laughs> ส่วนสิขุดมาได้ขุมหนึ่งเนาะโอ้ตายโลละห้าพันพะนะ <laughs> ว่าจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะสู้ๆช่วงนี้ <laughs> ก็ถือว่าภาระก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะอีหล่ะช่วงนี้ก็คือว่าหั้นแหละแบบว่าอันน่ะเราหาเงินอยู่บ้านก็คือจั่งทุกคนรู้เนาะข้าวแพงค่าแรงถูก
โดย โดย โดย
ข้าวของแพงค่าแรงถูก มันก็ค่อนข้างว่าลำบากเพราะว่าหาเงินอยู่บ้านเรามันก็ได้อ่าพอแต่ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
โดย
อ่าถ้าสมมุติว่าเราบ่มีข้าวแหน่แฮ่งการใช้จ่ายหลายทุกคนเลยเนาะเพราะว่าบางบางครั้งนี่ก็คืองานที่เราไปเฮ็ดนี่เราก็อ่ามันบ่แม่นแบบว่างานอ่าเป็นเดือนเนาะมันเป็นแบบรายวันเราไปรับจ้างเราก็ได้กินถ้าสมมุติว่าเรามีเงินล้ำคำเดือนแบบเราไปเฮ็ดงานบริษัทหยังบ่เราก็ยังว่าพอมีหวังเนาะแบบว่าอ่างานก็ถือว่าหน้านั้นมันก็ยังสิมั่นคงกว่าตัวนี้เนาะ
อ่าเป็นรายวัน โดย
ตัวนี้หั้นคือแบบมื้อไปก็ได้เนาะมื้อบ่ไปก็บ่ได้แล้วบัดนี้หางานมันก็บ่ได้มีเกือบทุกมื้อเนาะเพราะว่าคือเขาเจ้าอ่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วก็เราก็จะไปรับจ้างบ่ได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คืออ่า
โดย
ฟ้าวๆไปรับจ้าง <laughs> แต่ก็คือน้องโบเพิ่นนี่ก็บ่ได้ไปเพราะอ่าน้องเพิ่นนี่ก็ต้องได้ไปดำนาซอยอ่าญาติพี่น้องเพราะว่าเพื่อเอาข้าวมา
โดย
กินเนาะเพราะว่านาน้องนี่บ่มีบ่อีหล่ะบ่มี
บ่มีเลย บ่มีนา
อืม
มีแต่ดำนำป้า ดำนำน้าสาว เลาให้ไปเฮ็ดช่วยก็ไป
โอ้ทุกๆปีนะต้องเฮ็ดแบบนี้บ่
โดย
อืมโดยอ่ะโอเคจั่งใดก็สู้ๆไปเนาะอีหล่าช่วงนี้ก็ก็ถือว่าใช้เวลาบ่โดนดอกเดี๋ยวก็แล้วนะบิดยามนาแล้วก็สำบาย
โดย
<laughs> โดยก็ถือว่ามื้อนี้ก็ต่างพักผ่อนไปเนาะ
โดย
โดยก็มื้ออื่นนี่ก็ต้องไปแต่เช้าแม่นบ่
ไปแต่เช้า เพราะเพื่อไปลกกล้าไว้
อืม
เพื่อได้ อั่น เพื่อเพิ่นคาดเพิ่นไถแล้วก็ลกกล้าได้ผู้ละสิบซาวมัดก็ลงดำเลย
อืมโดยอาจั่งใดก็ทางเอื้อยก็บ่อยากรบกวนทางเวลาน้องโบเพิ่นหลายเนาะเพราะว่าก็ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนของน้องเพิ่นเนาะ
โดย
โดยอาจั่งใดก็อันน่ะทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เพราะว่าก็คือเว้าหั้นแหละย้านฟ้าลมฝนตก
โดย
ไปหลายที่หลายบ่อน
โดย
<laughs> มื้อนี้ก็มาจนสวยๆทุกคนเลยเนาะเพราะว่าอ่าซั่วฝนตกเช้าเนาะเพราะว่าฝนนี่ก็ตกแรงก็คิดว่าบ้านสามมุกดาวันแรงบ้านน้องโบแรงๆกว่าเนาะเพราะว่ามาตามกล้องตารางนี่ก็เปียกเบิดทุกคนเลย
โดย น้ำไหลทางรถเปียกเบิด
เบิ่งตามเส้นทางก็รู้เนาะเพราะว่าทางมานี่ก็น้ำโซจนยังเหลือบิ่งเดียว
โดย
<laughs> จนรถใหญ่เที่ยวบ่อยากได้ล่ะทุกคนเลย
ห้วยก็ความบ่ได้ล่ะสิไปนาก็ น้ำมันยู้
อืม
คันบ่มื้ออื่นหรือมันบกลงบ่เพียงแอว
โดยเอาจั่งใดทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะทางเอื้อยก็สิได้ให้น้องอ่าพักผ่อนเนาะเพราะมื้อนี้ก็เป็นอ่าอีกมื้อหนึ่งที่ว่าของน้องเพิ่นพักผ่อนหาหาโอกาสยากเด้ที่แบบมื้อฝนตกอย่างงี้
โดย
<laughs> แต่บ่ได้ไปนี่เนาะ
แม่นหั้นแหละ
อยากหายากเด้แบบนี้
ยาก
โดยเอาจั่งใดทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนอ่ะสำบายดีเด้ออีหล่ะ
โดยสบายด
ให้พรีเอื้อยละให้อยู่ดีมีความสุข
โดย โดย
ทางไปทำบุญเด้อนางเอ้ย
โดยแม่ขอบใจหลาย
หักผู้แพงทางใจมีผู้ช่วยเหลือทั้งเนื้อเมียผู้ช่วย
ๆโดย
ทำเงินคำให้ไหลอังมาเด้อลูกเอ้ย
โดย
มาแข่ง
โดย
ทางบกไม่ใช่ทางไกลมีสุขคนพระเจ้ารักษา
โอ้ ทางไอ้เตอ <laughs> เราได้พร <laughs> โดย
เอ้ยน่ะเอ้ยเทวดาคำชู
ม่วนแท้ได้เพิ่นให้พร
โดย
เอ้ยน้องได้พึ่งบุญพึ่งคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งเอื้อยทั้งอ้ายนะ
โดย <laughs> โดย
บุญปรารถนาสิ่งใดให้เป็นได้
โดย
เออ
มันยาว
ของเงินทองลูก
โด
เจ้าขอให้
ย
ก็
พรนะ
ขอให้เอื้อยมุกดาวันอยู่ดีมีแรง ขอบใจที่ช่วย ช่วยเป็นสะพานบุญให้น้อง แล้วก็
โดย
ขอให้ไปทางใดก็มีคนฮักคนแพง ร่ำรวยเงินทองคือกัน ขอให้เป็นสะพานบุญให้
โดย
ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายนะ
น้องไปตลอดแล้วก็ ขอให้อยู่ดีมีแรง ไปทางใดก็ขอให้พบแต่ขุมเงินขุมคำเด้อ สา
โดยสาธุเอ้ยน่ะมักแต่ตัวคุมเงินคุมคำนี่แหละเอ้ย
ตกขุมละหมื่นละแสนละล้านพู้นเด้อ
โอ้ยสาธุเนาะให้สมพรปากเงินจนสลุดมือนะโดยอาจังได๋ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะโดยมื้อหน้าฟ้าใหม่เพิ่นแหละเอื้อยก็สิได้เข้ามาเยี่ยมยามทำข่าวใหม่เนาะ
โดย โดย
ก็ทางเฮาก็เพราะว่าช่วงนี้ก็น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เวียกได้งานก็เวลาเข้ามาหาน้องเพิ่นก็ค่อนข้างว่าหาเวลามายากเนาะเพราะว่าเราต้องได้นัดกันทุกคนเด้
ยากโดย โดย
<laughs> โดยอ่ะสำบายดีเด้อน้องล่ะโดยอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกตะวันก็สิได้ขอเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะจังใดก็ทางสมุกตะวันก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจทางสมุกตะวันเด้อเนาะโดยทางสมุกตะวันก็ขอขอบคุญขอบคุณจากใจดีเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจและก็ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุกๆภาคส่วนที่เข้ามาแล้วก็ให้สมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้โดยอ่ะก่อนอื่นทางสมุกตะวันก็ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็ทางสมุกตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อ
เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี